สวัสดีครับ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากยศเนี่ยนะครับสำหรับหลาย ๆ คนแล้วมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเลยนะฮะ เป็นทั้งโอกาสทางการศึกษา แล้วก็เป็นความรับผิดชอบทางการเงินครั้งใหญ่ที่อยู่กับเราไปอีกนานเลย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความกังวลใจเกี่ยวกับหนี้กยศให้กลายเป็นความเข้าใจแบบเคลียร์ๆเพื่อให้เราควบคุมมันได้กันครับ ผมว่าความรู้สึกแบบนี้เนี่ยเป็นกันเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่กำลังจะเรียนจบ หรือเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ก็จะมีความกังวลว่า เอ๊ะแล้วเส้นทางการใช้หนี้ของเรามันจะเป็นยังไง จะจัดการได้ดีแค่ไหนกันนะ แต่เชื่อไหมครับว่าความไม่แน่นอนนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของการวางแผนเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง นี่คือแผนที่นำทางของเราในวันนี้ครับ เราจะค่อยๆเดินทางไปด้วยกันทีละขั้นเลย ตั้งแต่การทำความเข้าใจภาพรวมของปัญหา ไปจนถึงกลยุทธ์เด็ด ๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนกลับมาคุมเกมหนี้ของตัวเองได้อย่างมั่นใจ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้รู้ก่อนเลยก็คือ ปัญหานี้ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะครับที่กำลังเจออยู่ การได้เห็นภาพรวมจะทำให้รู้เลยว่า โอ้โห นี่มันคือประสบการณ์ร่วมของคนทั้งประเทศเลยทีเดียว มาดูตัวเลขกันหน่อยดีกว่าครับ โอ้โห จากผู้กู้ทั้งหมด 7.1 ล้านคนเนี่ย เกินครึ่งเลยนะ ก็คือ 51%หรือประมาณ 3.6 ล้านคนกำลังอยู่ในช่วงชำระหนี้เหมือนกับเราๆเนี่ยแหละครับ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าเรามีเพื่อนร่วมทางอีกเยอะมากๆเลยครับ ที่กำลังจัดการเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เอาล่ะ พอเห็นภาพใหญ่แล้วว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียว ทีนี้มาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญที่สุดกันดีกว่าครับ นั่นก็คือกฎกติกาพื้นฐานของสินเชื่อกยศนี่แหละ คือการจะวางแผนอะไรได้เนี่ย เราต้องเข้าใจหลักการทำงานของมันให้ดีซะก่อนครับ เส้นทางของผู้กู้ส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นไปตามไทม์ไลน์นี้เลย คือพอเรียนจบปุ๊บ เราจะยังไม่โดนทวงหนี้ทันทีนะ เราจะมีช่วงเวลาหายใจหายคอ ที่เรียกว่าระยะปลอดหนี้ 2 ปีเต็มๆเลยครับ ก่อนที่บิลเรียกเก็บเงินงวดแรกจะมาถึงในวันที่ 5 กรกฎาคมของปีที่ 3 และหลังจากนั้นเราก็จะมีเวลาผ่อนยาวๆไปอีกตั้ง 15 ปีครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆ แค่ 1%ต่อปีเท่านั้นเอง คือถ้าไปเทียบกับหนี้อื่นๆนะครับ โอ้โห อันนี้คือต่ำมากๆเลย แล้วก็วันดีเดย์ที่ต้องจำให้แม่นเลย ก็คือวันที่ 5 กรกฎาคมของทุกปีครับ นี่คือวันครบกำหนดชำระหนี้รายปีของเรา ทีเนี้ยนอกจากกฎกติกาปกติแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าทางกยศเขาก็มีเครื่องมือช่วยเหลือออกมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เราสู้คนเดียว มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้เป็นตัวช่วยได้ อันนี้เป็นมาตรการที่แบบว้าวมากเลยนะครับสำหรับใครที่พอจะมีเงินก้อน แล้วอยากจะโปะปิดบัญชีให้จบๆไปเลยเนี่ย ถ้าทำในช่วงเวลาที่เขากำหนด จะได้รับส่วนลดเงินต้นไปเลยครับ ซึ่งจะลดมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานะของเราตอนนั้น ถือว่าเป็นแรงจูงใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราปลดหนี้ได้เร็วขึ้นไปอีก และสำหรับใครที่รู้สึกว่าการจ่ายเงินก้อนปีละครั้งมันหนักเกินไป การปรับโครงสร้างหนี้ออนไลน์ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากครับ ข้อดีสุดๆ ของวิธีนี้คืออะไร คือมันทำออนไลน์ได้เลยครับ ไม่ต้องไปที่ไหน แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะ คือมันปลดภาระให้คนค้ำประกันได้ทันที แล้วก็เปลี่ยนยอดจ่ายรายปีที่ดูน่ากลัว ให้กลายเป็นยอดผ่อนรายเดือนเบาๆ ที่เราจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ โอเคครับ นอกจากตัวช่วยจากกยศแล้วเนี่ย พลังที่สำคัญที่สุดก็อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนจากผู้ตามมาเป็นผู้คุมเกมหนี้ของตัวเองได้ยังไงบ้าง มาดูแผนเชิงรุกที่เอาไปใช้ได้จริงกันเลยครับ ย้ำตรงนี้เลยนะครับว่านี่คือโอกาสทองของจริง ไอ้ช่วง 2 ปีแรกหลังเรียนจบเนี่ยแหละครับทำไมถึงบอกว่ามันเป็นโอกาสทอง ก็เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายเข้าไปในช่วงนี้ จะไม่โดนหักไปเป็นดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียวครับ มันจะวิ่งตรงไปตัดเงินต้นของเราเต็มๆเลย ซึ่งนั่นก็แปลว่าหนี้ของเราจะลดลงได้เร็วที่สุดในช่วงนี้แหละครับ คำถามคลาสสิกเลยครับ แล้วเราควรจะจ่ายแบบไหนดีล่ะ ทยอยจ่ายทุกเดือน หรือว่าเก็บเป็นก้อนไปโปะทีเดียวตอนสิ้นปี มาลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียกันดูครับ คือถ้าจ่ายรายเดือนเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการจัดสรรจากเงินเดือน รู้สึกว่ามันไม่หนักมาก แต่ถ้าใครมีวินัยในการเก็บเงินดีๆ การรวบไปจ่ายทีเดียวก็อาจจะสะดวกกว่า ไม่ต้องทำธุรกรรมบ่อยๆ อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์การบริหารเงินของแต่ละคนเลย อันนี้เป็นทริคเล็กๆ น้อยๆ นะครับที่หลายคนทำแล้ว work มาก คือไม่ต้องไปรอให้มีเงินก้อนใหญ่ ๆ เลย มี 500 มี 1,000 ก็ทยอยจ่ายเข้าไปผ่านแอปได้เลยครับ เงินเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ พอมันรวมๆกันแล้ว มันจะเข้าไปช่วยตัดเงินต้นของเราได้เยอะมากเลยนะ ยิ่งถ้าเงินเดือนขึ้นหรือได้โบนัสมา แล้วเจียดส่วนหนึ่งไปโปะเพิ่ม โหบอกเลยว่าเห็นผลต่างในระยะยาวแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ อยากจะเบรกไว้ก่อนเลย คือการปลดหนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับ แต่ความมั่นคงทางการเงินโดยรวมก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก่อนที่จะเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปโปะหนี้ก้อนเดียว ลองถามตัวเองก่อนว่า เรามีเงินสำรองฉุกเฉินหรือยัง เงินสำหรับใช้ชีวิตถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันสัก 6-12 เดือน ถ้ายังไม่มีก็อาจจะต้องแบ่งเงินมาเก็บตรงนี้ก่อน เพราะการไม่มีหนี้แต่ไม่มีเงินสำรองเลย ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เอาล่ะครับ เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งอาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่ผมอยากให้มองว่ามันไม่ใช่การขู่ให้กลัวนะครับ แต่เป็นการทำความเข้าใจว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้และตระหนักถึงความสำคัญของการชำระหนี้ครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าซีเรียสมากๆเลยนะครับ คือการไม่จ่ายหนี้เนี่ย ถ้าเป็นการจงใจหลีกเลี่ยง เช่นพยายามซ่อนเงิน หรือโอนย้ายทรัพย์สินหนีไม่ให้โดนยึด มันอาจจะไม่ใช่แค่การผิดสัญญาทางแพ่งธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันอาจจะเข้าข่ายความผิดอาญา ฐานโกงเจ้าหนี้ได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆครับ ดูที่กราฟนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ เทียบกันให้ดูจะๆเลย เห็นไหมครับว่าดอกเบี้ยปกติของกยศเนี่ยแค่ 1%เอง แล้วเบี้ยปรับใหม่ก็แค่ 0.5%เท่านั้น ซึ่งถ้าเทียบกับเบี้ยปรับสมัยก่อนที่ตั้ง 7.5%เนี่ย ถือว่าลดลงมาเยอะมากๆ แล้วแต่ถึงมันจะน้อย มันก็ยังเป็นเงินที่เราไม่จำเป็นต้องเสียอยู่ดี ถูกไหมครับ ดังนั้นการจ่ายให้ตรงเวลายังไงก็ดีที่สุดเสมอครับ ทีนี้เส้นทางของการผิดนัดชำระหนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับนะครับ มันมีสเต็ปของมันอยู่ ซึ่งเป็นแบบนี้ครับ คือเริ่มจากโดนคิดเบี้ยปรับก่อน จากนั้นก็จะมีจดหมายแจ้งเตือนไปหาเรากับคนค้ำ ถ้ายังเงียบอยู่ เรื่องก็จะไปถึงศาล แล้วถ้าศาลตัดสินแล้วเรายังเพิกเฉยอีก คราวนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการบังคับคดี ยึดทรัพย์ ขายทอดตลาด จะเห็นว่ามันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่ชัดเจน ซึ่งทั้งหมดนี้เราหลีกเลี่ยงได้ครับ แค่ติดต่อเข้าไปจัดการหนี้ของเราอย่างรับผิดชอบ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของเส้นทางหนี้กยศครับ จากตอนแรกที่เราอาจจะกังวล ไม่รู้จะเริ่มยังไง ตอนนี้เรามีทั้งข้อมูล มีทั้งกติกา เครื่องมือและกลยุทธ์อยู่ในมือแล้ว คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้จึงไม่ใช่จะทำยังไงดีอีกต่อไป แต่เป็นแล้วเราจะเลือกใช้กลยุทธ์ไหน เพื่อสร้างเส้นทางการเงินที่มั่นคง และเป็นอิสระให้กับตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามครับ